อย
สวัสดีครับผมภูมิพยัคฆ์ ป.เปาอินทร์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับมาแทนด้วยครับ
อ๋อนี่มาแทนเหรอรู้ตัวกี่วัน
ใช่ครับ รู้ตัว3 วันครับ
3 วันแต่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป.เปาอินทร์ครับ
อยู่ที่กรุงเทพนี่เอง
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มี พี่บัวเขียวแล้วก็มียุทธจักรครับ
ก็คือพี่เพื่อนในค่ายเชียร์กันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ 15จะ16แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
180ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์ไหนครับ
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับแสงเชิงเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
เป็นมวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอแสงเชิงเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ใช่ ก็ชกตามเกมข้างบนเวที
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้นก็ไปเดียวเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ใช่ ต่อยอยู่ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ฟ้าคำรามตะวันสองแพ้น็อกครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น ออกพลาดแพ้น็อกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
116ครับ
ก็เวทวันนี้เลยแต่วันนี้ได้กำไร2 ปอนด์นะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ
ใช่ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
4 โลกว่าได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
60ไฟต์ได้ครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ช่วยเชียร์ด้วยครับขอบคุณครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
โชคดีขอบคุณครับ